สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกับเบเบ้พาเพลินคือเก่าเหมือนเดิมจ้า มื้อนี้เบเบ้สิพาพี่น้องไปเรียนภาษาอีสานกันเนาะ ภาษาอีสานหรือเราเรียกว่าภาษาไทยถิ่นอีสาน คือภาษาไทยถิ่นย่อยที่พูดกันในภาคอีสานนั่นเอง ซึ่งเป็นวิถภาษาหนึ่งของภาษาไทยเนาะ บ่ว่าสิเป็นภาษาไทยถิ่นอีสาน ภาษาไทยถิ่นเหนือ ภาษาไทยถิ่นกลาง หรือภาษาไทยถิ่นใต้ก็มีเหมือนกันจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เบเบ้กะสิเอาสำเนียงการออกเสียงแบบภาษาอีสาน หรือภาษาไทยถิ่นอีสานมาฝากพี่น้อง เริ่มตั้งแต่พยัญชนะมื้อนี้เป็นจั่งใดนั้น ไปฟังกันเลยจ้า ก่อนจะไปฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเบเบ้นำเด้อจ้า ขอบคุณจ้า กอไก่ กอไก่ ขอไข่ ขอไข่ คอขวด คอขวด คอควาย คอควาย คอคน คอคน ฆอระฆัง ฆอระฆัง งองู งองู จอจาน จอจาน ฉอฉิ่ง สอสิง ชอช้าง ซอช้าง ซอโซ่ ซอโซ่ ชอเชอ ซอเซอ ยอหญิง ญอญิง ดอชฎา ดอสดา ตอปะตัก ตอปะตัก ฐอฐาน ฐอฐาน ทอนางมณโฑ ทอนางมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ณอเณร ดอเด็ก ดอเด็ก ตอเต่า ตอเต่า ถอถุง ถอถุง ทอทหาร ทอทหาร ธอธง ธอธง นอหนู นอหนู บอใบไม้ บอใบไม้ ปอปลา ปอปลา ผอผึ้ง ผอผึ้ง ฝอฝา ฝอฝา พอพาน พอพาน ฟอฟัน ฟอฟัน ภอสำเภา ภอสำเภา มอม้า มอม้า ยอยักษ์ ยอยักษ์ รอเรือ รอเรือ ลอลิง ลอลิง วอแหวน วอแหวน ศอศาลา ศอศาลา ษอฤๅษี ษอฤๅษี สอเสือ สอเสีย หอหีบ หอหีบ ฬอจุฬา ลอจุฬา ออ่าง ออ่าง ฮอนกฮูก ฮอนกฮูก จ้า พี่น้องก็จบลงไปแล้วเนาะ สำหรับการอ่านพยัญชนะไทยสำเนียงอีสานเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องก็สิเห็นว่าลักษณะเด่นของภาษาไทยถิ่นอีสานนั่นก็คือหนึ่ง ส่วนหลายสิบ่มีคำควบกล้ำ เช่น พยัญชนะคอควายนะ ในภาษาไทยสิออกเสียงคอควาย แต่ภาษาอีสานก็สิออกเป็นคอควายจ้ะพี่น้อง อันที่สอง ชอช้าง ฉอฉิ่ง ชอเฌอ ออกเป็นเสียงเดียวคือซอโซ่จ้ะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่ง รอเรือ ภาษาอีสาน ภาษาไทยถิ่นอีสานนี่ จะบ่มีกระดกลิ้นเด้จ้ะพี่น้อง เขาเจ้าก็สิออกเป็น บ่รอเรือก็เป็นฮอนกฮูกแทนเลยจ้ะ ก็สิเป็นเฮือ เรือ เป็นเฮือ เป็นต้นจ้ะพี่น้อง เรือน บ้านเรือน บ้านเฮือน จั่งซี้นะพี่น้อง อันนี้ก็คือลักษณะเด่นของภาษาอีสานที่เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแรกของการเรียนภาษาอีสาน ก็คือการออกเสียงสำเนียงได้ถูกต้องเนาะ อันนี้ก็เอาแบบมาจากภาษาไทยมาตรฐานของเฮานั่นเองเนาะจ้ะ กะจั่งใดกะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้กับเบเบ้นำเด้อจ้า เดี๋ยวไว้มื้อหน้าเบเบ้สิมาพาออกเสียงสระสำเนียงภาษาถิ่นอีสานให้พี่น้องได้ฟังกันนะจ้า สำหรับมื้อนี้เบเบ้ก็สิขอตัวลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่ สำหรับเบเบ้ สวัสดีจ้า